อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง 1,000 ซับ สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมา ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ ก็คือเวลาเราปลูกผักสลัด ไว้ในถุงเพาะปลูกของเราแล้วอะครับ7 วัน เราก็พร้อมที่จะเอาปุ๋ย ไปใส่ ได้แล้วครับผม โดยขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้คือแปลงผักสลัดของเรา พอครบ7 วันแล้วรากต่างๆมันก็จะ เริ่มฟื้นตัวละทีนี้เราก็จะเอา ปุ๋ยมูลไส้เดือนครับ ใส่เข้าไปเลย โดยใส่ประมาณสัก 2-3 กำมือนะครับ ใส่รอบๆ ไม่ต้องกลัวตายนะครับเพราะว่า ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับมัน ใส่ได้ตามที่เราต้องการได้เลย ประมาณนี้ครับ เราก็โรยไป โอเคเมื่อเราใส่ ทั้งหมดครบหมดแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะรดน้ำด้วยน้ำหมัก ต่างๆที่เราทำไว้อะครับ แค่นี้เองครับ เพราะเดี๋ยวอีก45 วัน นับตั้งแต่วันปลูกมาเลยนะครับเราก็จะได้กินผักสลัดแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ดูแลมันดีๆหน่อยเพราะฉะนั้น คร่าวๆที่ผมจะมาพูดวันนี้ก็คือ การอัดปุ๋ยครับปุ๋ยมูลไส้เดือนใส่เข้าไปเลยครับ 2-3 กำมือ เมื่อครบ7 วันเวลาเอามาลงแปลงนี้แล้วนะครับ เพราะตอนที่เอามาลงแปลงนี้ก็คือวันที่22ตอนนี้7วันก็ประมาณ27 28 29 29วันแล้วครับ การปลูกผักสลัด29วันแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยได้เลย ทีนี้เราจะใส่ปุ๋ยเนี้ยประมาณทุกๆ7วันหลังจากนี้นะครับ ที่เราจะใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆ โอเคครับวันนี้ก็ แค่นี้ครับผม เพราะเดี๋ยวผมจะรีบทำให้เสร็จเลย โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพจ AiSarn ด้วยนะครับผมก็จะมีความรู้ หรือสิ่งต่างๆที่ผมจะมาแบ่งปันตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี เรื่องคริปโตเคอเรนซีหรือว่าโปรแกรมต่างๆ รวมไปถึงการปลูกผักสลัดต่างๆด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ